สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง KAKTUY สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง KAKTUY นะครับก็วันนี้มาเล่น พับ จี นะครับ ก็ไม่เคยเล่นหรอกมั้งเคยสิเคยเล่น พับ จี แต่ไม่ค่อยเก่งหรอกโอเครับชมรับฟังเลยครับเย้ ฮัลโหลเพื่อนไม่ไม่ช็อตเปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ไมค์ test ไมค์ ฮัลโหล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 ไม่มีใครพูดด้วยเลย
ไม่ช็อตไม่ช็อต
ช็อต ทำไมช็อตวะ ไม่ช็อต แสดงว่าต้องไปปรับที่ เกม อ้าวมาลงเฮียตรงนี้เนี่ย เจริญโอ้เปิดมาก็ยิงกันเลยครับ เปิดมาช็อตไม่ช็อต เฮ้ย ไม่ช็อตช่างมันนะยังเล่นได้อยู่วะ ไม่มีปืนดีให้เลย มา ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เดี๋ยวสโคปเท่าไหร่สโคปสามเลย โอ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไหนวะโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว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  อืม มันใช่ไอ้เหี้ย ขอเก็บปืนหน่อยนะครับขอเก็บปืนหน่อยนะครับขอเก็บปืนหน่อยนะครับครับครับ โอเค กันเดียวกันไปเหี้ย แจ๋วฟาร์มาส ปืนรูดต่อเหรอเอาลูกซองเนี่ย มานี่ใส่ได้ตั้งห้านัดเลย เอาดีเอาดีเอาดี เอ๊ะเสียงมันจากไหนวะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไหนวะ แจ๋ว มันต้องมีอีกเสียงมาจากข้างในนั้น นี่ไง นี่ไง เก็บมัน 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 เออ ทำไมมันยืนอยู่เฉยๆปะ อืม ศูนย์ต้องเยอะหรอกพอแล้วมั้ง อ่านิดหนึ่งก็ได้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย ไม่โดนเลยโอ้ยเฮียไม่โดนเลย โอ้ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย เพื่อนมันจะเห็นกูไหมน่ะ เปิดไมค์ไม่ได้เฮียไมค์ช็อตอีก โอ้เจริญ โอ้ เย็ดเป็ด โอเคนะครับถ้าชอบยังไงดูกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่ใจเย็นใจเย็น บาย